กลับมาอยู่ในเกมพิซซ่านะครับ ต่อไป มา เริ่มกันเลย นักข่าว โอ้ ฉันได้รับรายงานข่าวว่าเดอะพิซซ่าที่เปิดใหม่ อยู่ที่บ้านเลขที่ 24/7 ซึ่งเราต้องกินเนื้อแค่ครึ่งเดียวไม่ใช่เอาเยอะๆ ต้องเป็นอันดับหนึ่ง แต่เราต้องทำแบบนี้ พิซซ่าแบบตัดครึ่ง เดอะพิซซ่าให้รายงานค่ะ โอเค ไม่รับ บอรับ บอ พอรับแล้วโฆษณา ฉันขอเดอะพิซซ่าที่ตัดครึ่งอะค่ะ ได้เลย มา แป้งพร้อมมะเขือเทศ โครงการคนละครึ่งนี่เอง มา โอเค เขาบอกให้ใส่ครึ่งเดียวก็ครึ่งเดียว อ๋อ ไม่มีเงิน งั้นใช้อันนี้ โอเค ตัดอย่างนี้ แล้วก็เอาไป โอเค โอเค โอ้ รดน้ำต้นไม้ มีต้นไม้ด้วย โอเค โอเค โครงการคนละครึ่งนี่เอง อ้าว เซเลบ ฉันขอพิซซ่าคนละครึ่งได้ไหม โอเค พิซซ่าคนละครึ่ง โอเค มา บักเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ชีส เปปเปอโรนี่ คนละครึ่ง โอเค เขาบอกขอ4 ชิ้นนะ เขาบอกขอ4 ชิ้นก็จัดให้ โอเค ไป เอาไปครับ อ้าว ชาร์จแป๊บเดียว โอเค อ๋อ เขาห้ามตัดเป็นสี่แฉก โครงการคนละครึ่ง มา ไม่งั้นเขาจะโกรธ น่าเลย ตัดครึ่งเดียว ก็ อ๋อ ต้องทำให้ตรงหน้าปก โอ้โห คุณพ่อ ขอพิซซ่าคนละครึ่งนะ โอเค ไม่ต้องใส่เนื้อ ประหยัด เอาผิดอีก ไม่ได้เงินติดลบเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็เราไม่รู้เรื่อง มันไม่ได้อ่านไง เขาอาจจะบอกว่าให้ตัดอย่างนี้ก็ได้ โอเค ถูกไหม เขาอาจจะให้เราตัดอย่างนี้ มา ผิดด้วย สวัสดีครับ สามทุ่มครึ่งแล้ว เอ้ย สามทุ่ม45แล้ว แสดงว่าเอาแต่ชีส แค่นี้ น่าจะใช่ เดาล้วนๆ มา โครงการคนละครึ่ง โอ้ย โอเค มันไม่รู้เรื่องเลย โอเค ไม่เอา ไม่อ่านแล้วข่าวอ่ะ ต่อเลย เอาโอเค เมื่อกี้ทำไมกดไม่ได้ อีกแล้วยายป้าคนนี้ พิซซ่าคนละครึ่ง ชีส เนื้อ แสดงว่าเขาไม่ให้คนละครึ่ง มาใส่ให้เยอะเลย ดูสิ จะได้เงินไหม เขาน่าจะให้โอกาสเราอีกรอบหนึ่ง อ่ะ ตัดมั่วๆ ได้ไหม อ้าว ได้ โอเค ต้นไม้มาอีกแล้ว ต้นไม้แห่งความโกรธเหรอ อ่ะ วางเป็นรูปหัวใจเลย ไป กดสตาร์ทกี้ อ่ะ ตัด โอ้โห ได้แค่13 สตังค์ มา ไม่เอาคนละครึ่ง เฮ้ย ไป ไม่เล่นแล้ว ออก มีภาษาไทยไหม ไม่มี คืออ่านภาษาอังกฤษมันก็ยากนะ โอเค อันนี้ออก อ่ะ หัวร้อนเหลือเกินกับเกมนี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม โอ้ย ลูกค้าก็เอาแต่ใจ